หลักพื้นฐานในการสร้างภาพเคลื่อนไหว การสร้างภาพเคลื่อนไหวคือการฉายภาพนิ่งหลาย ๆ ภาพต่อเนื่องกันด้วยความเร็วสูง โดยหลักการแล้วไม่ว่าจะสร้างภาพหรือเฟรมด้วยวิธีใดก็ตาม เมื่อนำภาพดังกล่าวมาฉายต่อกันด้วยความเร็วตั้งแต่ 16 เฟรมต่อวินาทีขึ้นไป เราจะเห็นเหมือนว่าภาพดังกล่าวเคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่อง ภาพเคลื่อนไหวที่ดีควรมีหลักพื้นฐานดัง 12 ข้อนี้ ข้อที่ 1 Timing หรือเวลา การเคลื่อนไหวทุกอย่างนั้นจะมีระยะเวลาหรือความเร็วของตัวมันเอง เช่น ระยะเวลาในการเดิน การก้าวเท้าแต่ละก้าวด้วยความเร็วที่ต่างกันย่อมมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน ซึ่งในการ animate นั้น เราจำเป็นที่จะต้องรู้ระยะเวลาของแต่ละท่าทาง ว่าใช้เวลากี่วินาทีหรือกี่เฟรม ซึ่งเรื่องนี้จะรู้ได้โดยการหมั่นสังเกต และอาจใช้อุปกรณ์เสริม เช่น นาฬิกาจับเวลา ข้อที่ 2 Squat and Stretch หรือการหดตัวและการยืดตัว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่นิยมใช้อธิบายหลักการข้อนี้คือ ลูกบอลกระเด้ง เมื่อลูกบอลกระทบลงพื้น ลูกบอลจะบี้ลงเพราะแรงอัด และเมื่อลูกบอลเด้งจากพื้นลอยขึ้นไปในอากาศลูกบอลจะยืด ข้อที่ 3 Staging หรือท่าทางการแสดง Staging หรือท่าทางการแสดงนั้นจะออกมาดีหรือไม่ดี มีหลักการง่ายๆ คือให้เรามองภาพเป็นภาพเงาดำ มอง character เราเป็นเงาดำเรียบๆ ไม่เห็นรายละเอียดอะไร ถ้าเราสามารถอ่านท่าทางของเงาดำนั้นออกได้ว่ากำลังทำอะไร แสดงว่า staging ของ character นั้นค่อนข้างชัดเจน สามารถที่จะสื่อสารกับคนดูรู้เรื่อง ข้อที่ 4 Anticipation Anticipation เรียกกันอย่างเข้าใจกันเองในภาษาไทยว่า ท่าเตรียม เป็นส่วนที่สร้างความสัมพันธ์ให้คนดูตาม action หรือ pose ที่เราต้องการจะเล่าให้ทัน โดยที่เราใส่ Anticipation ไปก่อน Post Action ซึ่ง Anticipation อาจจะเป็นท่าทางที่ชัดเจนอย่างการงื้อไม้กอล์ฟก่อนสวิง หรือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างการกระพริบตาก่อนหันหน้าก็ได้ ข้อที่ 5 Follow through and overlapping action Follow through หรือ overlapping action นั้น เราใส่ไปเพื่อให้แอนิเมชันในคัทนั้นๆ เกิดความน่าเชื่อถือ โดยวัตถุบางอย่างจะมีแรงเฉื่อย บวกกับแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงลำดับในการเคลื่อนไหวของร่างกายที่เริ่มและจบไม่พร้อมกัน เช่นการเคลื่อนไหวของเสื้อผ้า เส้นผม และอื่นๆ ข้อที่ 6 Arcs หรือการเคลื่อนไหวที่เป็นเส้นโค้ง Arcs เป็นเส้นทางของแอคชั่นจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งว่าการเคลื่อนที่เป็นอย่างไร ถือว่าเป็นเส้นทางของการเคลื่อนไหวโดยที่เราจะให้ความสำคัญกับช่วงกลางระหว่างจุด 2 จุดของแอคชั่นนั้น โดยสร้างวิถีโค้งให้กับเส้นทางการเคลื่อนไหว ซึ่งจะทำให้แอนิเมชันของเราดูไหลลื่นและเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ข้อที่ 7 Exaggeration หรือการกระทำที่เกินจริง Exaggeration ที่หลายๆ คนอาจจะคิดว่าคือการแสดงที่ Over Action การแสดงที่เวอร์จนเกินไป แต่จริงๆ แล้วคือการเน้นให้แอนิเมชันของเราเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นท่าโพส อากัปกิริยา หรืออารมณ์ของตัวละคร ข้อที่ 8 Slow in and slow out ในแอนิเมชันเราจะหลีกเลี่ยงความเท่ากันทั้งของเรื่อง Timing and Space ไม่เช่นนั้นแอนิเมชันที่เราสร้างขึ้นจะดูเอื่อยเฉื่อยไม่น่าสนใจ การใส่ Slow in และ Slow out จะต้องอ้างอิงถึงความเป็นจริงด้วย ข้อที่ 9 Secondary Action การเคลื่อนไหวรองที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากการเคลื่อนไหวหลัก หรือ Primary Action เพื่อสนับสนุนหรือเน้น Primary Action ที่เกิดขึ้นภายในเหตุการณ์นั้นๆ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่ง Secondary Action จะต้องตอบสนองและสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน และไม่ควรดึงความสนใจจากการเคลื่อนไหวหลักออกไป ข้อที่ 10 Straight Ahead Action and Pose to Pose เป็นหลักการในการวาดภาพแต่ละภาพ เฟรมแต่ละเฟรม เพื่อนำมาเรียงต่อกันแล้วให้เกิดเป็นภาพเคลื่อนไหว จะมีวิธีการทำงานอยู่ 2 วิธีคือ Straight Ahead Action เป็นการทำ Animate แบบทำทีละเฟรม Pose to Pose เป็นการกระทำแอนิเมชันแบบใช้ Key Frame ที่นิยมทำกันอยู่ ข้อที่ 11 Appeal การสร้างแรงดึงดูดจากความแตกต่างของการเคลื่อนไหว และการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ต้องอาศัยการสร้างรูปทรง ขนาด สัดส่วน และท่าทางของตัวละคร เพื่อให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เป็นที่น่าจดจำ ข้อที่ 12 Solid Drawing หลักการสร้างหุ่นจำลอง การกำหนดท่าทางของตัวละครหรือวัตถุคร่าวๆ โดยอ้างอิงมาจากกายวิภาคศาสตร์ น้ำหนัก และปริมาตรของแสงและเงา เพื่อทำให้เกิดลักษณะภาพสามมิติ และเกิดมุมมองแบบ Perspective เพื่อช่วยให้ภาพนั้นมีมิติ มีความลึก และความสมดุลที่เป็นไปตามสัดส่วนจริงตามธรรมชาติ เป็นไงบ้างครับสำหรับการสร้างภาพเคลื่อนไหว ถ้ามีครบทั้ง 12 ข้อนี้จะทำให้แอนิเมชันของคุณโดดเด่นได้อย่างแน่นอน ซึ่งจะทำให้ผู้ชมมีความสนใจมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ